สวัสดีครับวันนี้ก้าอยู่กับผม ไม่อยากเลยเนาะ
เอายังไง
<laughs> อะไรอ่ะ
เอายังไงนี่กูมาแต่เช้าเลยนะเนี่ย
คือมึงมามาเพื่อ
ไหน เอามึงเปิดคลิปไปก่อนเดี๋ยวกูไปหาอุปกรณ์ก่อน
โอ้โห ก็คือวันนี้นะเราจะมาทำตามสัญญานะขอเวลาอีกไม่นานจริงๆว่าจะรออีกสักเดือนนึงค่อยตัดหรือไม่ก็ปีหน้าไปเลยแล้วดูไอ้นั่นนี่ เอ้ย
ปีหน้าเฮียอะไร
ยังไม่ ยังไม่
ปีหน้าอะไร มานี่เลยครับโค้ช โค้ชมานี่เลยครับ
มึงดูท่าตอนโกน
เดี๋ยวก่อนมึงใจเย็น นี่คือมึงพร้อมแล้วเหรอ
เอาแต่มึงก็พูดไปเลยกูตัดเลย
อะไรที่ตัดข้างนอกมึงรีบเหรอ
อ๋อโอเคโอเค
เออก็วันนี้จะมาตัดผมนะก็ โกนนั่นแหละก็คือ ก็สรุปนะก็มาให้น้องๆกับเพื่อนๆตัดนะน้องๆก็อยู่ในห้องอีกประมาณสามคนมีมากกี้ตัวเกียร์นะมากกี้บอกมันจะไปยากอะไรวะพี่แค่ตัดผมไปเราไปเจอข้างนอกไปเลยครับผม ก็เนื่องจากว่าเจมส์เคยบวชมาถ้าแบบใครจะโกนผมเนี่ยมันก็ต้องมีแบบญาติพี่น้องเนี่ยเฮ้ยอะไรโอ้โห
พร้อมพร้อม ไม่ต้องแล้ว
ก็จะมีแบบว่ามาถึงเขาจะหยิบผมแล้วกันไกร อ่ะเอากรรไกรตัดนะแล้วก็วางบนใบบัวนะเดี๋ยวเราก็จะให้น้องๆทุกคนเนี่ยที่อยู่แคมป์น่ะได้ตัดกันสุด
อ่ะน้องๆพร้อมแล้วครับไม่ต้องพูดแล้วมาเลยครับ
มิกมิกมิก
เป็นเป็น
กูกูไม่กลัวให้มึงตัด มิก
นี่นะครับการตัดผมเนี่ย
โอ้ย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 โอ
กูดูมากูดูมานี่ตัด้อย่างนี้
ย
ไปแล้วหนึ่งคืบหนึ่งคืบ
เอ อ มาเพื่อนเลย
เฮ้ยปกติเขาตัดกันแบบว่านิดเดียวนะไอ้ทีละคนทีละคน
เฮ้ยเต๋า เต๋าต่อแล้วเต๋าต่อแล้ว
เอ้ยไอ้ไม่ใช่กรรไกรนั้นเปลี่ยนอันนั้นมันกรรไกรซอยไม่เกี่ยว
เอาเนี่ยเหรอ
โอ้โหเอาข้างหน้า
ช่างเจม
ตรงนี้
ด้วย
อยากได้ทรงอะไรครับ
เหรอตัดเลยเหรอ
เฮ้ยมึงตัดข้างหน้าเพื่อนเลยเหรอโอ้นี่พี่มึงนะเว้ย เฮ้ยมึง
ไม่ทันแล้วเอาแค่นี้ก็ได้อะ
เอ้ยตัดไปเลยมึงพูดเล่น
เอ้ย
นี่มา
มึงมีหยุดด้วยเหรอมึงมึงยังมีเกรงใจอีกเหรอนี่ดูน้องกูนี่คนนี้คือนิสัยดีสุดคงไม่ตัดเยอะหรอก
ตรงนี้แล้วกัน
ไม่แกล้งไม่แกล้งไอ้
เฮ้ย
ไม่แกล้งได้นะ
เจมหรอก
ไม่แกล้งไม่แกล้งจริง
หมดแล้วไม่แกล้งอยู่แล้วน้องมันเออเด็กดีใช่
เจมส์เจมันเป็นเด็กที่ไม่แกล้งอยู่แล้ว
โอ้ยแม่งไม่แกล้งจริงซะด้วย
ไหม
โอ้ย
มึงเยอะสุดเลยนะฮะ
แม่
ได้เหรอ
เยอะสุดเลยนะ
ไหนไหนไหนแล้วขอกูจับกันไกลด้วยกัน เออตรงไหนดีนะ
เอา เฟี้ยวๆหน่อย
เออ
หนัก
ตรงนี้แล้วกันเนี่ยเสาเสามันเปิดมาครึ่งนึงแล้ว
เอ้ยมีคนนึงไปเรียกไปเรียกคนมาแป๊บนึงโอ้โหไอ้นี่เอาเยอะสุดเลยนะมอสถ้าฟังจากเสียงอะ
ได้
โอ้ย
โอ้ย ยู บลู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 
เอางี้ไปแกล้งมันเดี๋ยวกูตัดเป็นทรงให้ดีกว่าเจมส์
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวกูตัดเป็นทรงดีกว่า
ไอ้มาร์กไอ้มาร์ก
เดี๋ยว
น่าเกลียด
ไอ้ไอ้มาร์กไม่คน
นี้แหละเออเนี่ย
อะไรนะมึงพูดคำว่าอะไรนะ
แต่แบบนี้น่าเกลียด
อ่าเอ้ยลอยมาร์กก่อนมาเอาทีเดียวทีเดียวเลย
ตัด ไม่ไม่เป็นไร
อ่าอ่าอ่า
ตัดทรงกูดีกว่าที่กู
อันนี้มึงซอยหรือมึงตัด
ตัดตัดทรงกู
อ่าตัดทรงมึงคือ
หน้าม้าที่กูตัดทั้งชีวิตอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูสอนว่ามันจะหล่อแค่ไหน เนี่ยกูดูดูทรงผมกูตัดแล้วก็ออกมาดูดีอ่ะ
อันนี้ตอนนี้พี่ดูดีอยู่ไหมเอาตรงๆเลย
ดีอยู่ดีอยู่
แย่
ดูดีดูดี
ดีอยู่ดีอยู่แปลว่า
ถือว่า ไม่ดี
ไม่ดี
มึงไอ้มึงจะเอาคนเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวตัดดูให้เดี๋ยวตัดตามพาเป็นทรงดีๆไม่โกนหัวหรอก
มาแล้วคนเก่งอ่า
ตัวจี๊ดมาละ
ทำอะไรกันนะ
บทเรียนบทเรียนไม่ไม่โกรธกันวันนี้พี่ให้
จริงปะเนี่ย
เออจริงกูหลอกมั้งมึงดูมันตัดกูมาดิ
ตัดเถอะนานแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวให้รู้สึกบ้าง
หน้ามาเออ
ตรงนี้แล้วกันตรงนี้
อืมอืม อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเข้าหัวเลยดิ
เฮ้ย
โอ้ยขนหมาหลุดตึมเลย
เออ
ไม่ ถามจริงหายไปครึ่งหนึ่งป่ะ ลึกแล้วเหลือ
อุ้ยไม่สวยเลยเดี๋ยวกูแต่งดีกว่าแต่งให้มันสวยๆดีกว่าหน้าม้าหน้าม้า
อ่า
แต่งหน้าม้า
ตอนนี้คือกูยังไม่เห็นทรงผมกูนะว่ากูเป็นไง
มึงเคยเห็นกูตัดผมเองป่ะที่แบบนั่งหน้าคอมอ่ะกูตัดเป็น
ไม่เคยมึงไม่เคยตัดมึงไม่เคยตัด
เคยตัดเองแล้วตัดเป็นหน้าม้า
อ่าอ่า อ่าอ่า มิก
เออเป็นเป็นกูอะ
มิก
หน้าม้าไอ้เหี้ยมันไม่ยากหรอกหน้าม้าคือผมเท่ากันหมด
อันนี้ก็เสร็จนะผมวิธีการบวชเรียนของเราคือเสร็จแล้วหลังจากนี้คือการโกนหัวแล้ว
ยังยังยังเดี๋ยวตัดผมให้
อ่า
มึงจะได้ไม่ต้องไปร้านตัดผมอ่ะเปลืองอ่ะ
อ่าโอเค
หมาเต๋อนะ
ไม่ข้างๆข้างๆยังเหลือนะ
เอาผมผมเล็มเล็มข้างหน้าก่อน
อ๋อ มิกมิกมิกเยอะไปป่ะเพื่อน
ไม่เยอะไม่เยอะ
อ่ะกูรู้สึกเหมือนไอ้ผมที่บังหน้ากู
มึงมองไม่เห็นอันจริงอันจริงเวลามึงเดินอันจริงอันถ้าเจมเป็นอย่างนี้จริงเวลาเดินมันเหมือนมีซี่อะไรมาบังเว้ยแล้วเพื่อนผมมองไม่เห็นรถชนตายทำไงเป็นห่วงเพื่อนเดี๋ยวกูออก
ใช่ใช่
อันนี้เอาออก อ่าเห็นชัดยางเห็นชัดยางเห็น
หมดแล้ว
กูอยากเห็นกระจกเอากระจกกูดูหน่อย
ยังยังตัดเป็นหน้าม้าก่อนเดี๋ยวดีดีดี
อ่า
เออ มีอยู่อีกนะมา
<laughs> เป็นม้าสูงเป็นม้าสูงนิดนึงเป็นม้าสูงนิดนึง
เออตรงกลางตรงกลางตรงกลางอ่ะ ดำๆอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวยังเหลืออีกเหรอตอนนี้กูสภาพคือไม่เหลืออะไรนะ
เหลือเหลือ
เหลืออีกเหรอ
รอ
เนี่ยดำๆอ่ะเออ เออ
มิก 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 มิก
หน้าม้าหน้าม้า
กูสิบมิกแล้วมึงยังไม่หยุดอีกเหรอ
หน้าม้าหน้าม้า
หน้าม้าอะไร
ไปดูดิน่ารักจังเลย เหมือนชิวาว่าเลย
อะไรนะหน้าม้าไม่ใช่เหรอ ชิวาว่าเฉยมิก
เป็นหน้าม้ากูไม่แกล้งมึง
มิก ไม่ไม่
กูถามจริงอยู่กูมานานกูเคยแกล้งมึงสักครั้งไหมวะ
นี่มึง เออว่ะเฮียมึงแกล้งกูทุกครั้งเลยมีครั้งไหนที่มึงไม่แกล้งกูบ้างเนี่ย
ไอ้เหี้ย อ่ะ
แบตเตอรี่น่ะ
ไม่ไม่พอใจไอ้เหี้ยเปลี่ยนช่างอ่ะ
เอออันนี้เลย
อ่ะเปลี่ยนช่างเปลี่ยนช่างหน่อยมึงดูมึงดูมันตัดกูดิ
นี่กูตัดหน้ามาให้มันเนี่ยแม่งด่ากูอ่ะไอ้เหี้ยก็ผมบางตามันไม่เคยเห็นโลกภายนอกมานานแล้วอ่ะ
มันเอ้า มันมันเล็ม
เปิดผิดด้าน
มันเล็มมันเล็มกูสี่รอบอะหน้าม้ามันอะมอสคุยกันก่อนมึงตัดไปด้วย
นิ่งนิ่งอยู่นิ่งนิ่ง
ค่อยๆนะรู้คำว่าค่อยๆป่ะ
อันนี้เดี๋ยวซ่อมหน้าม้าให้
อ่ะอ่ะต่ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มึงมึงเพิ่งซ่อมให้กูมึงซ่อมเมียเหรอ
อ่ะ อันนี้ผมอะผมเล็มให้ก่อนครับเป็นแบบว่า
อ๋อ
guideline ให้ช่างมอสอันนี้จริงๆผมกับมอสก็จะเปิดร้านแต่ผมกันแล้ว
อ่าได้ได้
ไอ้ไอ้เลิกเถอะมึง
มึงไปดูเลยเบคอนบาร์เบอร์อยู่ข้างหน้าจะเสร็จแล้ว กูตัดแม็กมอสต่อ
ลงเสาเข็มยังลง
เสียเสียอย่างเดียวยังโรงเรียนแต่ผมไม่เสร็จ
มึงสร้างร้านเดี๋ยวมึงยังเรียนตัดผมไม่เสร็จนะ
อ่ะแต่ดีๆ
เงียบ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 
เดี๋ยวซ่อมซ่อมให้ซ่อมให้หน่อย
มึงถ่ายเป็นนะ
เห็นไหม ไม่เป็น ไม่เป็น
ไอ้ตรงเนี้ยเป็นเป็นเป็น
ได้ปะ ได้ปะเป็นเป็นยังเรียนไม่เสร็จเลย
เอ้ย เอ้ยมึงเอาแบตเตอรี่ให้คนอื่นไหมรู้ใช่ไหม
ไม่ไม่มันเป็นมันเป็น
เฮ้ยพี่มอสพี่มอสดีสุด
ไม่รู้ใช่ไหมมันมันถ่ายยังไง
ไม่รู้
รู้ เฮ้ย รู้ไหม
เอ้ยมึงไปเรียนกันก่อนมึงมึงจับมือกันแล้วมึงคุยกันก่อนว่าอ่ะ
มันชอบถ่อมตน
อยากกลัวอ่าได้ได้ได้
อันนี้มึงคือซ่อมหน้าม้าใช่ไหม
ซ่อมซ่อมหน้ามาก่อน
ไอ้มอส
โอเคโอเคโอเค
ว่าไงวะ
แพทนี้มันเริ่มมันเล่นเล่น อาร์ วี ยังไงวะแบบเริ่มแรกมันเริ่มกลางอยู่ป่ะ
ก็ จริงๆ อาร์ วี พี่ต้องเริ่มจากตรงกลางนะ แล้วก็ถ้าเคลียร์กลางเสร็จไปเลนข้าง
อ๋อ
อ้าวไอ้เหี้ยไปไงเนี่ย
ไปเลนไหนอ่ะกรเหรอเข้าเลนกรเหรอ
ไป ไปเข้าเลนก่อน
ไม่ไม่เข้าไม่เข้า dark เหรอ
เอาไม่ dark dark อย่าเพิ่งเข้าดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มังกรเล็กมันเกิดก่อนมังกรเล็กเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เฮ้ยมึงจะความ
อ่
ไม่ไม่ไม่ผิด
รู้
า
ผิดอันนี้คือไปรับนี่เราไปกลางปุ๊บไปรับ carry
มามังกรเล็กมามังกรเล็ก
รับ carry รับ carry เพื่อไปสู้มังกรเล็ก
อ๋อ
เข้าใจปะ
เอาแต่ก่อนไม่ไม่ไม่ปากกับออฟแก๊งมังกรเล็กแล้วค่อยไปเลน carry เหรอไม่ใช่แล้ว
ไม่เดี๋ยวพอรับมังกรเล็กเสร็จปุ๊บใช่ไหม
อ่า
มาสู้มังกรใหญ่ต่อ
ค่อยๆถ่ายค่อยๆถ่ายเออ
เข้าบัฟอ่ะ
buff ด้วยเหรอ
เอาเวท
บัฟด้วยเหรอ
ต้องเวทด้วยเหรอ
เวทเวทด้วยเหรอ
อันนี้
เวทนี่วนเละเลยนะ
นี่
ฮะ
นี่นี่เรา
มึงเป็นวงกลมเลยเหรอ
นี่นี่ตอนนี้เราเอากรใหญ่ใช่ไหม
เออเดี๋ยวเอาก้อนใหญ่เสร็จ
บูเขาอยู่ตรงนี้นี่เราเข้าบูต่อ นี่ถ้าบูปุ๊บ กลับเข้ากลางอีกรอบนึง
เฮ้ย
นี่คุมกลางต่อเสร็จแล้ว
นี่ไม่เหลือทั้งป่าเลยนะมึงเวททั้งป่าเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยน่ารักจังเลย
กูถามถามจริงนะ
อ่ะทำเป็นดีทำนี้มันทำนี้มัน
นึกนึก นึกว่าแผนที่นึกว่าแผนที่เอาวี
มิก
ซ่อมซ่อมมิกซ่อมอยู่
ซ่อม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 
ก็บอกแล้วตอนเรียนเรียนไม่เสร็จกูเรียนทำพังเรียนซ่อม
อ่ะไอ้ที่นี่เรื่องมากไอ้เหี้ยกูไปกินข้าวแล้วเอาไอ้เหี้ยกูโมโหว่ะไอ้เหี้ยโมโหว่ะ
เฮ้ย ไอ้มิก
เอ้าไอ้ไม่กินข้าวเอากูก็ไปกินข้าวด้วยแล้วกัน
นั่น เฮ้ยไปไหนอะนะเฮ้ยตัดต่อกันดี
มึงแม่ง เพื่อนว่ะไอ้เหี้ยมึงนั่งเอาตังค์กูเต็งว่ะกูสาตัดผมให้ฟรีด้วยนะเนี่ยกูไปกินข้าวแล้ว
ไปไหนอะ อะไรนะ ตัดผมให้ฟรี
กูโมโหเลย
กินข้าวเลยว่ะ
เอ้า ไปไหน
กินข้าวอะไรเหี้ยด่าแต่เพื่อนไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ทิ้งไปไอ้มิก มิกไปจริงเหรอมิก มิก ไม่ใช่แล้ว เรียบร้อย สรุปสภาพกูตอนนี้ โอ้โหไอ้มอส ไอ้เด็กขี้อ่ะมึงเล่นหัวกูเป็น อาร์ วี เลยนะไอ้เวน สรุปแล้วเราก็ต้องพักกินข้าวนะเพราะว่าเพื่อนๆหิวเลยเนาะน่าจะหิวแหละแล้วก็ทิ้งทรงผมกันสุดเร้าใจเดี๋ยวเราไปดูกระจกข้างในกันนะว่าเป็นยังไงกูก็ไม่รู้หรอกทรงผมกูเหี้ยจริงนะพวกมึงเนี่ย
ดู
โอ้โหไอ้เชี่ยมิกไอ้เชี่ยมอสไอ้จัดมึงไม่ใช่เพื่อนกูแล้ววันเนี้ยมึงมันเชี่ยจริงๆสองตัว ไม่โอ้โห นี่กูเป็นอย่างโอมปะเนี่ย
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตั้งใคร
แล้วดูมันเล่นเจม <laughs> กูบอกเลยแค่นี้ต้องชำระเดี๋ยวตอนมันหลับหลับอยู่นะกูจะโกนหัวมันสัตว์เจอกูเจอกูแน่
ไปกินข้าวกัน
มึงเรียนช่างที่ไหนวะกูไปตัดร้านทำผมสามชั่วโมงนะเขาก็ตัดจนเสร็จสามชั่วโมงมึงดูหัวกูนี่กูไปดูมาเมื่อกี้ในห้องน้ำเหี้ยจริงๆ
มันเป็นทรงแล้ว
สองคน ส่งกูถามถึงทรงอะไรบ้าน
ไม่อีกนิดนึงอะมันก็เป็นทรงแล้ว
ไม่ บ้านกูเรียกทรงเหรอข้างหลังนี่เหี้ยนึกว่ามังกรเครื่องบินจอดกลางหัวกูได้เลยมั้งเนี่ย
ไม่ มึงก็บ่นบ่นไปเรื่อยอ่ะยี่มึงไม่ได้เรียนมาสัตว์กูกับมอสอ่ะเอามึงมอสมึงพูดเลยอีกนิดเดียวก็เป็นทรงแล้วถ้าช่างอ่ะเขาดูกันออกเว้ยกูบอกให้
มึง ไม่ มึง มึงเล่น เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปร้านตัดผมเลยดีกว่าแล้วถามช่างอันนี้เรียกเป็นทรงยังถ้าช่างบอก
บอกบอกใกล้เสร็จแล้วครับ
ช่างจะตอบว่างั้นเลยเหรอช่างช่างไม่บอกว่ามึงไปทำเหี้ยอะไรมาก็บุญแล้วนะ
ใกล้เสร็จแล้วครับ ไม่มีมึงดูไม่เป็น
กูยังชอบเลย
กูกับมอสเรียนกันมา
มึงเรียนที่ไหน
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวพาไปตัดต่อแบบนะไม่บอก
เออก็ได้ก็ได้
One hour later.
ไอ้มิกเสร็จยังเนี่ยเฮียไม่ตัดต่อมึงดูที่ทรงเฮียเนี่ย
ไอ้นี่มันกวนคนกินว่ะ
เอ้ามันไม่ตัดต่อแล้วนี่คือมึงยังไม่ตัดแล้วไง
อย่าไปห้าง
อยู่ทีมเคยไปห้าง
ไป
ไม่
ไปห้างก่อนแล้วค่อยกลับมาตัดแล้วกัน
กูถามจริง มึงจะให้กูเอาตรงเนี้ยไปเดินในห้างเพื่ออะไรวะ
พรุ่งนี้กูต้องไปถ่ายงานกูไปซื้อเสื้อผ้าไปไปกับเพื่อนเพื่อนกูก่อน
แต่มึงไปคนเดียวเดี๋ยวกูไปตัดร้านดีกว่าได้ไงไอ้เวน
ไม่ไม่ไปเพื่อนกูก่อนเดี๋ยวกูพาเดี๋ยวกูไปตัดต่อไม่ต้องไปตัดร้านเปลือง มึงรู้เปล่าตัดร้านเดี๋ยวนี้สี่ห้าร้อยนะเผื่อไม่อยู่
ไม่ไม่ กูยอมเสียสี่ห้าร้อยนะแล้วได้ทรงผมดีกว่าไอ้ยีนเปิดกลางเนี่ย
กูไม่กินแล้วไปตัดต่อมา ตามกูมา
วันนี้วันอะไรใช่วัน
ไม่ต้องตามกูมา
ฮะตามไปเลยเหรออ่า
ไปไป ไปห้างไปห้างก่อน
โอ้โห เยี่ยจริง
ไปไป
แม่มึงมึงจะไปมึงจะพากูไปไหนเนี่ย
ก็กูไปห้างไอ้เหี้ย
เออก็รู้แล้วไปห้าง แล้วมึงให้กูพาไปห้างสภาพเนี้ย
ใช่
เพื่อ
ทำไมอ่ะ
ถามจริงว่าเพื่ออะไรเนี่ยเนี่ยดูดิเพื่ออะไรเนี่ย
เอ้า มึงจะงองแงทำไม
โอเค
ก็กูรีบ ผมงงเว้ยอ่ะอนันดาดูมันเป็นคนบอกเองว่าจะโกนหัวถ้าเบคอนได้แชมป์แม่งจะบ่นอะไรก็ไม่รู้
กูยังไม่หมดเลย
ไม่แล้วมึงตัด มึงตัด
มันไม่เกี่ยวหรอกมันไม่เกี่ยวหรอกมึงเป็นคนพูดเองอะว่าเบคอนได้แชมป์มึงจะโกนหัว
โกนไงแล้วมึงดูมึงตัดให้กูดิอันนี้จะโกนไหมเนี่ยเฮียตอนแรก
อ่ะกูไม่ตัดแล้วอ่ะ
ตัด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 กันแล้ว ไอ้ตอนแรกบอกอะไรนะหน้าม้าหน้าม้าอะไรของมึง สักพักเนี่ยมึงเข้าเอาวีซ้ำดูดิ
หน้าม้า กูบอกอ้าวเอางี้นะ ให้คนดูคอมเมนต์เลยนะ
คนผมนะผมว่า
ว่าน่ารักไหมมันน่ารักกว่าเดิมจริง
น่ารักไหม
น่ารักเดี๋ยวกูไปถามพี่ที่ร้าน
เดี๋ยวไปเจอที่ห้างเดี๋ยวเจอที่ห้าง ถึงแล้วเพื่อน
มึงมาไว้ไหนจอดรถ นี่มึงพากูมาไหน
ก็เดี๋ยวก่อนไปซื้อของก่อนแล้วค่อยตัดผม
ซื้อของอะไรนี่มัน มึงดูที่จอดรถเนี่ย มาทำอะไรที่จอดรถ
ไปซื้อไปห้างก่อน
แล้วไหนแบตเตอรี่ แบตเตอรี่มึงอะไม่เอาไปแล้วเหรอ
ก็เดี๋ยวค่อยกลับไปตัดที่บ้านต่อมึงจะอะไรนักหนาวะ
คือมาซื้อของก่อน
ก็มึงเป็นคนพูดเองอ่ะแชมป์ไม่โกนหัว
ไม่แล้วมึงไม่ตัดทิ้งให้เสร็จหรือไม่ก็ไปร้านเลยจบจบ
อ่ะอ่ะงั้นไปตัดผมที่ร้านเลยอ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมมาโรงแรมกูเห็นป้ายหน้า
เดี๋ยวพาไป ใช่ใช่ มาซื้อของ มาซื้อของ
โรงแรมมีของมาซื้อด้วย ร้านเด็กไว้เหรอ
ฮะ
เด็กไว้
มี ของมึงนี่จำๆเลย พาไปตัดนะนี่ไปร้านเธอดีกว่าไปทำดีๆ
ยังไงเนี่ย มึงลองลองไปทำไม
อะไรก็ลมดี
คือมึงเนี่ยอันนี้คือมึงแกล้งกูตัดผมกูเล่นแค่ตัดผมกูเล่น
ตอนแรกกูจะตัดให้มึงแหละแต่มึงเรื่องมากไง
ก็เลยพามา
กูพาไปร้านตัดผมเลย
โอ้
แล้วก็บอกเขา
บอกว่า
skinhead แก้ได้หรือเปล่า
ใครกับมาแก้เหรอ กูไม่โกนหัว
ไอ้มอสมันทำมึงตรงกลางอะตอนแรกเป็นเป็นหน้าม้าเติร์ดน่ารักจังกูยังอยากได้เลยตรงนั้นอะ
ไม่บอกเลยคนตัดให้
มึงตัดไม่เป็นมึงไม่ได้เรียนมา
ใช่เหรอ
นี่ในร้านนี้ร้านเธอตาลอน
พี่ลองผมผมเท่ป่ะ
โคตรเท่ครับน้องๆ
ไอ้มึงคนตัดมาคุยพี่เหรอมาบอกมันเรียนมา
รับสมัครเปล่า
มา
รับสมัครเปล่า
มันเรียนมามันเรียนมาด้วย
มีอนาคตแน่นอน
ไม่เดี๋ยวพี่ต้องขาย
ตัดภาพไปนิดเดียว
อันนี้ได้นะ
ตัดภาพไปนิดเดียว
พี่ว่าตัดโอเคเพราะว่าศูนย์กลาง
แพ้บวกแล้วช่างเขาดูกันออกมันตัด
คือมีแวว
มันก็เสร็จแล้ว
ใช่คือแบบคือช่วยได้เยอะเลย
ว่าแก้ไง
ไว้ไว้ตรงนี้เป็นสั้นสั้นไปเลยแล้วเดี๋ยวตรงนี้ไว้ยาว
พี่จะไว้ยาวเพื่อเหรอพี่ไม่
ข้างๆเป็นข้างไว้ยาวไง
ใช่ไหม
สไตล์ญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่น
คนละเรื่องคนละเรื่องไอ้นี่อยู่มาต่างประเทศกันอยู่
ต่างประเทศ
ช้างไปญี่ปุ่น
คุณช้างไปญี่ปุ่นฝากถึงให้พี่เหรอตัด
ได้ครับ ตั้งเลยตรงนี้เลย
ทำกายภาพเก่ง
เฮ้ยเบจิต้า
เบจิต้าเบจิต้าผมยาวนะ
เบจิต้านี่หว่า
ก็เรียบร้อยนะผมเสร็จแล้ว เราจะทำตามสัญญานะเมื่อเราได้แชมป์ก็เรียบร้อยนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ
ยังยังยัง
ยังเหรอ ไปเร็ว
ยังไม่ได้ซื้อผ้าเหลืองเลย
อ่ะบ้านกูมีบ้านกูมี